มาแกะกันค่ะ ข้างในมีอะไร สั่งของอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนั่งแกะของตลอดเลย แตนแตนแตน เอาออกมาได้ โอ้ หนึ่งชิ้น ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้า สีชมพูนี่สีขาว สีขาว สีน้ำตาล อันนี้มีที่แขวนมาให้ด้วยค่ะ 3 ชิ้น มีเป็นลาย 4 ชิ้น สีเขียว ก็ชิ้นสุดท้าย สีขาว สีขาวสามารถใส่ได้กับทุกสีเลยค่ะ หมดแล้ว โบเบ มีอะไรเนาะ มีอะไรเนาะ ก็มีแก้ว หมดแล้วค่ะ โอ้ นี่ <laughs> มีใบจากร้านค้า จุ๊บจับ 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 โอ้โห นี่ มีแถมโปสการ์ดอะไรให้ด้วย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาแกะชัดๆให้ดูแต่ละอันเลยนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่จะเป็นยังไงเนาะ นี่จะเป็นยังไงเนาะ เป็นแบบสีขาว โอ้ เนื้อก็ได้อยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ คุณภาพโอเค โอเค ค่ะ สวยเลย ได้เลยนะเนี่ย ไม่บางจนเกินไปด้วยอะค่ะ นี่ โอเคเลย ตรงนี้ก็จะเป็นดอกๆ มันก็จะเป็นใสๆอย่างนี้ หน้าร้อนนี่ก็ใส่สบายเลยค่ะ สวย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง ไม้แขวนเกี่ยว นี่ก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้ แต่ ตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นลายดาว ลายดาวฟรุ้งฟริ้ง สีน้ำตาล ค่ะ อันนี้มีไม้แขวนไว้ด้วยค่ะ น่ารักอ่ะ แบบนี้น่ารักนะเนี่ย นี่ก็อีกแบบน่ารักน่ารัก สีขาว โอ้ มีโบด้วย ยังยืดโอเคเลยค่ะ เนื้อถุงเท้าก็หนาด้วยค่ะ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง อันนี้ออกทางสีน้ำตาลออกไปสีชมพู สีชมพู น่ารัก สดใส กริ๊งกริ๊ง สวย หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ ในราคา 154 บาทค่ะ อันนี้รวมค่าส่งนะคะเนี่ย โอ้ คุ้มสุดๆเลย สอง สาม สี่ ห้า สวยเลยค่ะ เย้ ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย นู่นนู่น กองเชียร์นั่งอยู่นู่นน่ะ <laughs> นั่งรออยู่นู่นน่ะ <laughs> นั่งรออยู่นู่นน่ะ ลุ้นเนอะ วันนั้นเนอะ <laughs> ลุ้นเลย